ตอนนี้เราอยู่ที่สวนสนุกนะครับ Happy Sunshine Park นะครับ เปิดวันนี้วันแรก เข้าฟรี แค่แชร์เพจเฉยๆแต่ว่าเราเสียตังค์เพื่อเราจะไปเล่นไอ้ข้างบนนี้ก่อน นี่ เราพาลูกมาเล่นนะครับ วันนี้คนเยอะมาก คนเยอะแบบว่าที่จอดรถเต็มอ่ะเราต้องไปจอดรอบๆข้างทางข้างนอกอ้อมไปเลย อยู่ตรงนู้นนะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราได้ตั๋วมาละแต่ตั๋วนี้เสียตังค์นะ ตั๋วเล่นอันเนี้ยไอ้เครื่องข้างบนเนี่ยเป็นล่องแพลอยฟ้า 300 เมตร แล้วเราจะขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับ นี่นะครับ ยาว 300 เมตร แล้วไปม้วนอยู่ตรงนู้นเนาะ จะมีน้ำไหลด้วยนะ โอเคเข้าไปแล้ว ขอพักเหนื่อยก่อน สูงมาก อันนี้คือบรรยากาศสวนสนุก จากด้านบน นี่คือ ไอ้ที่สไลเดอร์เรา
ส่วนโทรศัพท์นี่
อย่างนี้ได้อยู่ได้อยู่
ถ่ายได้แต่ว่าถ้ามันร่วงหรือว่าอะไรเขาไม่รับผิดชอบแล้ว
ไม่เป็นไรครับ ไม่เสียไม่ลงอยู่แล้ว
ขอบคุณครับ
ก็มาเลยเร็วไหม โอ้โห แอบกระแทก ถามว่าเอาลูกมาเล่นได้ไหม ไม่กล้า เพราะมันสูง โอเค เราไม่ยืนนะครับ เพราะเราถือมือถืออยู่ เร็วไหม เราเอามือถือลงเพราะว่า พอต้องโค้งมันน่าจะกระแทก แน่ๆ กระแทกแล้วอ้อย อ้อยอ้อย มีเปียกนิดหน่อย มีเปียกนิดหน่อย แต่ก็ไม่เปียกมาก250หมดแล้ว โอ้ย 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 โอ้ยสุดแล้วครับ ถึงแล้ว ลงน้ำ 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 ขอบคุณครับ
ระวังลื่นนะครับ
ครับไป
อันนี้คือน้ำเริ่มเยอะนะมันเลยไม่ติดแล้ว
ล้างเปียกหมดเลย ล้างเปียกหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาทางเข้านะครับ
แขกทุกท่านนะคนที่อยู่ข้างนอกที่ยังไม่ได้เข้ามานะครับ บอกเข้าแถวด้วยนะครับ เราจะปล่อยอีกครึ่งชั่วโมงปล่อยเข้าไปชุดนึงนะครับ เพราะข้าง
อันนั้นก็คือแบบปีนขึ้นสูงมาก แล้วก็สไลด์ลงมา มีปราสาทด้วย เข้ามาแล้วนะครับ วันนี้จะคนเยอะเป็นพิเศษเพราะมันเข้าฟรีเนาะ เราจะให้ดูว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เป็นที่กระโดดของเด็ก แล้วก็มีโอ้โหทำดีนะ ก็คือทั้งหมดนี้ไม่ใช่ไฟฟ้าเลยนะครับ ใช้แรงโน้มถ่วงอย่างเดียว ค่าเข้า350แต่วันนี้ฟรี10 11 12แล้วก็แต่ว่าไอ้ค่าเล่นเมื่อกี้ ที่สไลเดอร์ลงมาเสียตังค์ อันนี้เป็นโอ้โหเป็นลมกระโดด อันนั้นจะเป็นอะไร อ๋อรับขนมฟรีร้านอาหาร แล้วก็มีสไลเดอร์เด็กเห็นไหม ตรงนั้นจะเป็นลานเล่นสเก็ตนะ ตรงนี้ปราสาทใหญ่มากอ่ะ แล้วก็มี เนี่ยนี่เป็นร้านอาหารคนเยอะมากเลยไม่รู้แจกฟรีป่ะทำไมคนเยอะขนาดนี้ ลานสเก็ตเนาะแล้วก็นี่เป็น ทั้งหมดนี่เป็น แรงโน้มถ่วง
ครับและในจุดของ พยาบาลนะครับ เรามีอยู่ตรงใต้สกายวอล์กนะครับ
อันนั้นก็สูงมากเลยนะปีนขึ้นไปอ่ะ
ตรงใต้สกายวอล์กนะครับ ก็สามารถ ไปใช้บริการได้นะครับ
นี่อันนี้เป็น
ถ้าจำเป็นนะฮะ
จักรยานเสือภูเขาอะไรอย่างเงี้ยนะเล่น พวกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พวกสเก็ตอ่ะ โหนี่คือสูงเล่นสูงมากเลย อันนี้คือเป็นน้ำนะเป็นบอลน้ำกระโดดนี่คือเปียกเลยถ้าหลบเข้าไป
ครับในส่วนของอาหารนะครับ เราไม่อนุญาตให้นำเข้าไปรับประทานด้านในนะครับ
อันนี้คือลงไปแล้วเป็นเล่นเป็นรถไหลลงมานะ
ให้เพียงแค่น้ำดื่มนะครับ ให้เพียงแค่น้ำดื่มเท่านั้นนะฮะ
แต่ต้องเดินขึ้นไปเองอันนี้มีสวนน้ำด้วย อันนี้คือเดินพลาดตกน้ำ นี่ตรงนี้จะเป็นน้ำเลยเด็กเล่นกัน โอ้โห อันนี้คือ ผจญภัย เดินแล้วตกน้ำนะครับเดินพลาด ตรงนี้ก็จะเป็นสวนน้ำ อันนี้เป็นรถสไลด์ลงมาเนาะ ไปดูสวนน้ำก่อน โอ้โหคือถอดรองเท้าแล้วลงทั้งตัวไม่ต้องใส่ชุดว่ายน้ำมา กระโดดลงไปเลย นี่ใหญ่มาก ส่วนใครอยากเล่นสไลเดอร์รถนะครับเห็นไหมเขาเล่นลงมาเนี่ยก็ต้องเดินขึ้นไปเองเนาะ มีสไลเดอร์รถแล้วก็มีพวก อุโมงค์สไลเดอร์ อันนี้เป็นบ้านลม ขนาดใหญ่อันนี้เป็นโซนผจญภัยเมื่อกี้นี้นะ ดูตรงนั้นก็โหปีนสูงมาก นี่ ดูรถตรงนั้นเห็นไหม แล้วก็ต้องลากบอลขึ้นไปเอง ลากอะไรนะนี่เห็นไหมเขาไหลลงมาแล้ว ลากห่วงยางขึ้นไปเองนะ อันนี้คืออะไร ปั่นจักรยานแล้วก็ให้รถมันไหล นี่เห็นไหมให้พ่อแม่ปั่นจักรยานให้หรือเปล่า มีกระโดด jumper ด้วย อันนี้เป็นโซนกระโดดนะ ก็มีประมาณนี้เนาะผมนี่จอดรถตรงนู้นเลยเพราะว่าคนเยอะมาก สูงมากครับอันนี้ เดี๋ยวเราไปดูยายหนูกันว่าเป็นยังไงอยู่ไหนแล้วอันนี้ดูโหดูเด็กต้องปีนขึ้นไปนะแล้วก็สไลด์ลงมาสูงมาก อันนี้คือ ออกแนวผจญภัยหน่อย เป็นตาข่ายเนาะ โอ้โห เดี๋ยวเราจะไปดูทางนู้นนะ อันนี้เป็น ไวกิ้งต้องมีคนอันนั้นให้ นี่เด็กสไลเดอร์ลงมาเห็นไหมแล้วก็มี ตรงนู้นก็มีพวกสไลเดอร์นะเดี๋ยวชาแนลมาหลบแดดอยู่ มานั่งวาดรูปหลบแดดกับมาม่า ใช่ไหม โหสูงมากเลยแล้วก็เดินบนด้วยอันนี้เป็นกระจกเว้ยเดินบนกระจกอ่ะ แต่ต้องเดินปีนอันนี้ขึ้นไป ลองไปเดินดูไหม ชาแนลทำอะไรอ่ะ อะ
รอมันล่มก่อนมันแดดร้อน
ชิงช้ามังกร แล้วตรงนั้นเป็นแบบ เล่นแบบสไลด์ลงมานะโอ้สูงมากเลยอันนั้นอ่ะ สไลด์ลงมา เดี๋ยวเราจะปีนขึ้นไปข้างบน จริงๆเขาจะมีแสดงโชว์กลางคืนนะแต่เราน่าจะไปไม่ถึงเนาะ เองต้องจอดรองเท้าเดี๋ยวเราถอดรองเท้าตรงนี้ จะได้ปีนขึ้นง่ายๆ โอเคขึ้นไปเลย
ครับในส่วนของพื้นที่ Happy Sunshine Park นะครับ
โอ้โห มีความยากนะถ้าจะถือมือถือขึ้นไปด้วยเราเก็บก่อนดีไหมเนี่ย
มีโซนของต้นไม้นะครับอยู่ด้านใน
เดี๋ยวเราเก็บมือถือก่อน
สามารถไปหลบร่มกันได้นะ
ยากอยู่